ฮือฮือ นี่คือคนแรกที่สามารถรักษาให้หายได้ ผู้ทรงอำนาจแข็งแกร่งเกินไป ไม่ มันไม่หายขาด ฉันเพิ่งกำจัดความเกลียดชังของมังกรพิษออกไป แต่ในตัวของว่านซิงนั้น มีมากกว่าความเกลียดชังของมังกรพิษ สิ่งที่มีอยู่คือพลังที่ฉันไม่เคยเห็น ซึ่งไม่สามารถกำจัดไปให้หมดได้ และพลังนั้นยังคงเป็นอันตรายต่อชีวิตของว่านชิง พิษนี้อาจเป็นฝีมือของต้าโจ บอกฉันทีว่าต้าโจอยู่ที่ไหน บริเวณทะเลสาบราชวงศ์โจที่ยิ่งใหญ่ ฉันสวนเทียน ใครก็ตามที่วางยาพิษว่านชิง ผู้สืบเชื้อสายของจักรพรรดิองค์นี้ จงออกมาขอโทษซะ มิฉะนั้น ฉันจะทำลายต้าโจทิ้งซะ จักรพรรดิสวนเทียน แม้ว่าเจ้าจะฆ่าข้า เจ้าก็ไม่สามารถล้างพิษให้กับลูกหลานของเจ้าได้ เช่นนั้นแล้วเจ้ากับต้าโจ ข้าจะฝังมันไปพร้อมกัน ดูเหมือนว่าเจ้าจะเข้าใจสถานการณ์ผิด อะไรกัน สามารถทำลายพลังแห่งกฎสวรรค์และโลกของฉันได้ ตอนนี้คนที่ต้องกังวลที่จะถูกฆ่าตายไม่ใช่ฉัน แต่มันคือเจ้าเฉินสวน
คำเตือน คำเตือน สิ่งมีชีวิตนี้มีอำนาจที่จะฆ่าคุณ ภารกิจที่หกเปิดแล้ว คำเตือน ภารกิจนี้ไม่ธรรมดา หากสำเร็จสามารถเริ่มภารกิจไปยังทวีปต่อไปได้ หากล้มเหลว host และสิ่งมีชีวิตในทวีปหงเหมิงจะได้รับความเสียหายอย่างหนัก host จะยังยอมรับภารกิจกอบกู้ทวีปหงเหมิงหรือไม่
เจ้าสิ่งนี้ฆ่าข้าได้ ถ้าล้มเหลวผู้คนในแผ่นดินใหญ่จะตายไหม เจ้าเป็นใคร ทำไมถึงทำกับเด็กแบบนี้ เจ้าต้องการทำลายทวีปนี้หรือไม่ โอ้ เจ้าเดาแผนของฉันถูก แต่ไม่สำคัญว่าฉันจะเป็นใคร เมื่อเข้าสู่ยุคใหม่ ภัยพิบัติทางธรรมชาติจะมาถึง นั่นคือของขวัญที่ฉันทำลายผนึกถึงเวลานั้นทุกคนจะรู้จักตัวตนของฉันและเกรงกลัวชื่อเสียงของฉัน จักรพรรดิสวนเทียนลางสังหรณ์ของฉันบอกว่าจะมีเจ้าเป็นสิ่งเดียวที่ขัดขวางฉันได้ หรือไม่บางทีเจ้าจะกลายเป็นคนบาปที่นำไปสู่การทำลายล้างของทวีป น่าเสียดายที่ฉันไม่สามารถฆ่าเจ้าได้ในตอนนี้ แต่แล้วฉันก็จะโจมตีทวีปนี้เจ้าจะหยุดฉันได้ไหม
นี่คือสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่มาตั้งแต่ทวีปนี้ถือกำเนิด ท่านไม่ควรปล่อยละเลย
ข้าอยู่ในทวีปนี้มาสองแสนปีแล้ว แต่จะมีสิ่งมีชีวิตใดที่แก่กว่าข้า อ้อ แต่ต้องรอถึงยุคใหม่ใช่ไหม ดี ฉันจะฆ่าแก ดีมาก ฉันหวังว่าจะได้ต่อสู้กับเจ้า จักรพรรดิสวนเทียน ท่านกลับมาแล้ว ท่านแก้ปัญหาได้แล้วหรือ ไม่ ครั้งนี้ดูเหมือนจะเจอศัตรูที่แข็งแกร่ง อะไรนะ ท่านที่แข็งแกร่งเช่นนี้ยังมีใครอีกที่ไม่สามารถจัดการได้ ระบบฉันยังสามารถล้างพิษได้หรือไม่ สัตว์ประหลาดตัวนั้นต้องการทำอะไร
ไม่ว่าจะเป็นการล้างพิษหรือจุดประสงค์ของสัตว์ประหลาดนั่น หลังจากที่ลูกหลานของท่านได้รับมรดกของเอลด้ามันจะถูกเปิดเผย
ฝ่าบาทเตรียมกองกำลังจากทุกด้านสำหรับสงครามครั้งใหญ่ นี่อาจเป็นสงครามที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อะไรนะ สงครามในครั้งนี้อาจทำให้ทวีปหงเหมิงจบสิ้น การต่อสู้แห่งชีวิตและความตายของทวีปหงเหมิงกำลังจะเริ่ม สามปีที่แล้ว เออพ่อฉันไม่อยากฝึกขี่ม้าแล้ว ไม่เป็นไรนะ วันนี้พอแค่นี้ก่อน อืมหนูอยากกินขนมหวานน่ะ ตกลงพ่อจะซื้อให้ในภายหลัง ว่านซิง ว่านซิง ต้องการพักผ่อน ว่านชิงอายุสี่ขวบและเพิ่งเข้ารับอำนาจของสายเลือดมังกร ต้องการหยุดพักงั้นหรือ จักรพรรดิทั้งหมดเสียชีวิตในสนามรบเจ้าต้องรีบเรียนรู้พลังของสายเลือดมังกร ไม่งั้นใครจะปกป้องประเทศ นายกรัฐมนตรีผู้สนับสนุนจักรพรรดิวู ไปกันเถอะ เสี่ยวชิง เสี่ยวชิงเป็นเพื่อนร่วมเล่นเพียงตัวเดียวตั้งแต่เด็ก หลังจากนั้นอู่ว่านชิงยังคงฝึกใช้พลังของสายเลือดมังกรจนร่างกายทรุดโทรมลง สามปีต่อมา ว่านชิงอายุหกขวบเนื่องจากใช้พลังของสายเลือดมังกรมากเกินไปทำให้เธอได้รับพิษและอายุขัยของเธอเหลือไม่มากแล้ว นายกรัฐมนตรีก่อนฉันตายฉันอยากฝังเสี่ยวชิง ไม่ตอนนี้ตาโจส่งคนมาโจมตีพระราชวัง เราผู้คนกำลังรอคอยการช่วยเหลือของท่านต่อให้ตายก็ต้องรักษาดาวูไว้ให้ได้ อย่าคิดว่าท่านไม่ต้องต่อสู้เพียงเพราะท่านกำลังจะตายท่านต้อง เออ องค์หญิงว่านชิง ไม่ว่าเจ้าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม เพราะเจ้าคือราชาแห่งประเทศนี้ จงมอบชีวิตของเจ้ามาให้ข้าซะ ขออภัยที่ข้ามาช้า ตอนนี้บรรพบุรุษอยู่ที่นี่แล้วว่านชิงจะไม่ต้องต่อสู้อีกต่อไป เจ้ายังคงกลัวอยู่แน่ๆ ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของเจ้า ว่านชิงดูเหมือนจะกำลังฝันอยู่ ระบบบอกว่าหากต้องการล้างพิษว่านชิงขึ้นอยู่กับลูกหลานของฉันที่จะพิชิตสุสานของเอลด้า ฉันไม่รู้ว่าตอนนี้พวกนั้นเป็นยังไงบ้าง ภายในสุสานเอลด้า นี่คือที่ใดกัน น้องพี่เจ้าอยู่ไหม ฉันเป็นคนแรกที่มาถึง ฉันคนที่สอง ทำไมเธอมาถึงก่อนเรา พี่สาวข้ามาแล้ว เจ้าเข้ามาได้อย่างไร ต้องขอบคุณท่านบรรพบุรุษ ขอแสดงความยินดีกับการผ่านด่านการทดสอบแรก และขั้นตอนต่อไปคือการทดสอบครั้งที่สอง การทดสอบนี้จะคัดเลือกผู้สืบทอดมรดก หากต้องการผ่านการทดสอบนี้เจ้าต้องทำให้สำเร็จ ผ่านประตูนี้ไปสู่ใจกลางสุสาน ด่านนี้ต้องการเพียงสองกลุ่มเท่านั้น พวกเจ้าสามารถใช้พลังวิญญาณได้เพื่อต่อสู้กับอันตรายข้างในนั้น ในด่านนี้ต้องการเพียงสองกลุ่มเท่านั้นที่จะผ่าน ถ้าคนใดคนหนึ่งในทีมไปถึงเส้นชัย คนทั้งทีมนั้นจะถือว่าผ่าน เมื่อได้สองกลุ่มที่ผ่านแล้ว กลุ่มที่เหลืออยู่จะต้องตายในสุสาน การทดสอบครั้งที่สองเริ่มได้ ขอให้พวกเจ้าโชคดี <laughs> สองกลุ่มที่ไปถึงใจกลางของสุสานได้ก่อนก็จะรอด เช่นนั้นกลุ่มของพวกเราจะรอช้าอยู่ทำไม รีบไปกันเร็วเข้า ปีศาจปรากฏตัว เอ๊ะ แฟนมาแม้ว่าเจ้าจะตาย แต่พวกเราจะมีชีวิตอยู่ตามความประสงค์ของเจ้า ฮึมฆ่าทันทีนี่คือความแข็งแกร่งของทีมฉัน ไม่เหมือนใครบางคนภายนอกแข็งแกร่งแต่ภายในอ่อนแอ ด่านนี้เกี่ยวกับการฆ่าสัตว์ประหลาดหรือไม่ น่าเบื่อ ไม่มีอะไรแข็งแกร่งกว่านี้แล้วหรอ ทีมของวู่หยานและชิงเผิงฆ่าสัตว์ประหลาดไปมากกว่า เก้าสิบเก้า ตัว ทีมของดาวเลนและหลัวชิงเชิงฆ่าสัตว์ประหลาดไปมากกว่า เก้าสิบเก้า ตัว อะไรกันเนี่ย สองทีมนี้ฆ่าสัตว์ประหลาดง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ สัตว์ประหลาดนี่แข็งแกร่งมาก อืม สิ่งนี้ค่อนข้างดี พอที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของฉันได้สักหน่อย นี่มันเหยื่อของฉัน เออ เฉิน น้องชาย เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ระวังใหญ่นี่มีพิษร้ายแรง ฉันขยับไม่ได้ หากชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้ามีแรง มาช่วยสองคนนี้แกะใยแมงมุมออกไว้เจอกันตอนต่อไป